สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Fortune Town นะครับ ในงาน MAXFESTIVAL 2025 นะครับ
บ้า
มีรถแต่งร้านแต่งรถเดี๋ยวไปดูกันข้างในอะไรเยอะแยะลงทะเบียนก่อนบรรยากาศกัน เอ้ยครับฝั่งนู้น มีรถแข่งนะครับสีข้างหน้าคือรถวิ่งกวยๆเอาและที่สำคัญครับตอนจบมี วงซิลเป็นคอนเสิร์ตตอนปิดลงทะเบียนก่อน
นี่บ้าหรือเปล่า จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ เด็กๆไปน้อง
กิจกรรม 9 กิจกรรมนะครับได้เสร็จแล้วไปหน้าที่เราลงทะเบียนครับเพื่อลุ้นรับทองครับได้เสร็จ 9 อันดูอันแรกคือเล่นบาส
ไม่ขนามือพี่เลย
อะไรบ้างดูว่าได้อะไรสูงสุด 120 ผมจะทำ300
พี่ออมให้
ผมจะทำ300
ขยี้ขยี้ งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
That's a lot of damage.
ได้ครั้งนึง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ได้หน่อย อันนี้ต่อไปเฮ้ยเมื่อกี้ได้ 7,000 พี่ก็ได้ 900
ไม่ไหวแล้ว
ดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
รู้เห็นอยู่
ดิจิตอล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 หลอกแบบดิจิตอล
เห็น
<laughs> มันจังหอมฉุย
A few moments later. 5 minutes later. 10 hours later. Yeah, boy.
เด็กๆไปน้อง บ้าไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่ง
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณยังไง เตรียมตัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ว่าตกลมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบ
ยังมีครั้งที่สองนะขอโทษมีครั้งที่
シュキシュキシュキシャキシャキセテうかうかしてたらすぐそ
จะติดติดนิดนึง อันนี้ต้องไปฝึกอีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้วการเลี้ยวมันต้องเอียงตัวนิดนึง ไม่คือถ้าใช้แรงแขนอย่างเดียวมันจะเสียสมดุลนะครับจะล้มแล้วก็ชนตัวได้ เอาเลย
You are listening to สต
Huh?
ตอนนี้เราเล่นครบ 9 กิจกรรมแล้ว lucky draw ครับตอนที่ลงทะเบียน หยอดไปแล้วครับเพื่อนรุ่นรับทอง1 สลึงครับเขาให้เราเขียนชื่อกับเบอร์โทรไว้แล้วจะโทร
หล่อขนาดนี้
ของดีกว่าได้อะไรบ้างสนุกมากสนุกมาก อันแรกเป็นเสื้อยามาฮ่านะได้เราเข้างานเลย MAXFESTIVAL ลดได้เหรอ ก็มี CST กับ รีรี รี รีรี รี รี นี่น่าเป็น อันนี้เสื้อกันฝนเปล่าหรืออะไรหรือว่ากระเป๋า นี่คือ นี่ผ้าบัฟ ปาติจู้หมดแล้วงานคนยังเต็มอยู่เลยนะครับทุ่มหนึ่งมีดารามีพี่นิกกี้แล้วก็แจ็คแฟนฉันแล้วก็ใครคนนะใครคนหนึ่งไม่ใช่ไม่รู้อ่ะเขามีคนหนึ่งใคร แต่เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันเพราะตัวนี้ใส่มา 2-3 ปีแล้วเริ่มแน่น
Đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình.
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
What do I wear? I only told you 12 times.
เป็นไงเสื้อแจก
First dress that you put on is still your best find. We've been sitting in this dressing room for hours. I need a
ไปยืนข้างนิกกี้คนทักผิด ตอนนี้เราเล่นละ พลาดไม่ได้เลยของฟรีแจกเยอะมากหรือว่าวงซิลขึ้นนะครับตอนนี้ 2 ทุ่มงานเลิก 4 ทุ่ม ได้ยินแล้วได้ยินวงซิลละวงซิลน่าจะขึ้นละคนเต็มเลย นี่ครับรถที่ขับขึ้นมาจอดแต่งเท่ทุกคันวงอะไรเนี่ยอ้าวไม่ใช่วงซิล วงซิม ซิมซีเนี่ยเหรอเลโทสเปกเข้ามาเหรอ เฮ้ย นี่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมอยู่ยันงานเลิก 4 ทุ่มแน่นอนสนามจริงข้างหน้าเขาปิดไปแล้วนะครับอันนี้เขาเปิดให้เล่นให้มาขับเนี่ยทดลองได้ทุกคนเลยนะครับผมแค่สมัครตอนนี้ผมจะมาเล่นผมลืมเอาใบขับขี่มาถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเล่นได้ทุกคน ลุ้นรับรางวัลเอาใบขับขี่มาสมัครสแกนแป๊บเดียวนั่งรอได้เล่นเลยถ้าผมมาเล่นอาจจะได้ประมาณ20วิที่หนึ่งมันได้กี่วิอ่ะเดี๋ยวไปดู นะครับภายในงานมีของกินขายด้วยนะครับ มันจะมีร้านอะไรบ้าง มีลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ แล้วก็เลมอนฮันนี่น้ำผึ้งมะนาว เห็ดย่าง ต่อไปเป็นร้านทาโกยากิ วากิวบาร์บีคิว สเต็ก เจ๊การ์ดบรรทัดทองซูเปอร์ชีสของทอดนะนู่นข้าวไข่เจียวขายดีขายดีแล้วกุ้ยช่ายพิซซ่า มีแค่นี้
เขาใส่เสื้อ
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัม
รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทประเภทของ
เพราะว่าสีเขียว
Exact ครั้งต่อไปนั่นเองครับ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่1เชียร์เบอร์ไหนกันจ๊ะ
อุ้ยลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น
อันดับที่1ได้แก่เบอร์
เอาเราลุ้นแล้วก็เบอร์
19ครับ
อันนี้นะผม19อันนี้19 50,000แต่งไปแล้ว ครึ่งล้าน
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
อันนี้ NMAX อันนี้ NMAX
เบอร์3ครับ ได้แก่เบอร์4ครับ4
มันไม่ใช่โคตรเท่อะ มันคือเท่ระเบิด
รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่เบอร์1ครับ
เบอร์หนึ่งอะ option เยอะเดี๋ยวไปดูเบอร์หนึ่งครับ
คุณอุกฤษภาควิวัฒน์นะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณยังไง
อันนี้ไม่ใช่ NMAX ที่นั่งสบายที่สุด
นี่อันดับที่1ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ number one number one อันนี้มันอันดับที่หนึ่งนะ
A few moments later.
ซิวมายัง ซิวมายัง จ้าหลับซิวใกล้มาประมาณ เที่ยงคืน เฮ้ย กล้องหลับกล้องหลับ เตรียมโดดว่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่นเพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่นถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่น เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่นถ่ายไว้ ถ่ายไว้เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่นถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ยถ่ายไว้เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่น คำว่าเรา มัน เฮ้ยเพลงนี้แม่งไผ่เขาเล่นบ่อยแล้วเพลงนี้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เพลงนี้เขาไม่ค่อยเล่นถ่ายไว้ถ่ายไว้เพลงนี้เพลง
วันนี้มาแบบเต็มแม็กซ์นะครับ
ซีเค
เพลงนี้ชื่อเพลงดาวนะครับทุกคน1 2 3ช่วยร้องหน่อยได้ไหม แล้วก็ไม่เคย เจ็บ ที่ฉันยังคิดยังลืมเธอไป ทรมานที่ใจทุกครั้งฉันไม่เหลือทางที่จะไป จำสักครั้ง ต้องรักเธอ ตลอดไป เพลงละครไปแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ทำไมตอนจบได้รักกัน เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้ก็ขึ้นชื่อว่าความรักก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเมื่อเธอกับฉัน
ซิลจบแล้วต่อไปเป็นกาหน้ารอบชิง
สอต่อหน้าคุณน้อย
ยังไง
ครับตอนนี้โอ้โหเร็วกว่าเดิม ออกตัวเร็วเหมือนเดิมครับลูกหนึ่ง เดี๋ยวดูครับการเบรกการเบรกเป็น4,500การมานอกเลนชุดแรกผ่านได้ดีครับ ถือว่าเร็วกว่าเดิม และได้เข้าสู่นี่ครับวนวงเวียนแรกครับวนขวาไปแล้วยกคันเร่งออกมาเข้าไปที่ออฟเซ็ตตรงนี้ยังแคบมากครับ ต้องใช้สายตาและคันเร่งและเบรกทันทีครับ แล้วเข้าไปที่วงเวียนสุดท้ายครับวนซ้ายโอ้โหน่าจะมา34ถึงไหม34 347ครับมาแล้วครับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้ว ครับ043ครับนี่ครับความมันแบบชิงไฟฮะ ไวทีเดียวครับออกตัวได้เร็วขนาดนี้คูเปอร์ของเรา นี่ครับคืออัตราเร่งที่คูเปอร์ที่การออกตัวครับ แล้วมาดูครับที่วงเวียนตรงนี้ครับวนขวาสวย แล้วต่อเนื่องมาวนกว้างนิดนึงครับ ผมว่าเร็วกว่าเดิมวันนี้ ผมว่าเร็วกว่าเดิมเพราะว่าเขาเข้าวงเวียนไม่เกิน29นั่น ต้องมี33ต้องมี33 33 0ขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับ330นะเดิมครับออก 59เวลาออกเอาเสียหลักแล้วเรียบร้อย แต่ไม่เบรกทันครับ
เสียหลักเสียหลัก
นี่ครับเบรกดีฮะ เครื่องยนต์ดีอย่างเดียวครับระบบช่างความปลอดภัยครับให้มาจัดเต็มจัดหนักครับ
อะไรมีสองรอบ
เบรกหน้าหลังครับพร้อม ABS แล้วเปิดคันเร่งไปหน่อยตรงนี้ต้นไม้กว้างนิดนึงครับ ยังเร็วอยู่ครับถือว่ายังเร็วอยู่นะครับถ้าจะเข้าวงเวียนที่ไม่เกิน29 28 29โอ้โหไหลแล้วเรียบร้อย แค่รอบแรกรอบนี้น่าจะช้ากว่า โอเค ได้เวลา ได้เวลารอบแรกไปครับ ได้เวลารอบแรกครับ3โจ้ไปเฮ้ยโจ้ก่อนไปเฮ้ยโจ้ ไปแล้วครับดูครับอัตราเร่งครับในการยกคันเร่งในเรื่องของมอเตอร์ 1 TP 3 AP เช็คกัน โอ้ยขาสะบัดน้อยครับขาตก แล้ววนลูกนี้สวยครับสวนเล่นมาเล่นซ้ายกว้าง ช่องเขาแคบ สายตาดีมาก25 26มีโอกาสครับถ้าเข้า27 29เอาแล้วดูตอนออกแล้วช้าไม่ช้าโอ้โหช้าไปหน่อย โอ้โหช้าไปหน่อยครับ
4.32 ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ง่ายนะครับ ง่ายนะครับสำหรับการจับเวลาแบบ
วินาทีนะครับ ต้องไปอยู่ที่จังหวะสลาล่อมตรงนี้แล้วครับ แต่เขาขี่ดีสลาล่อมอ่ะเรียบร้อยแล้ว ลงอ่าว เชื่อผมดูจาก ไปเล่นสองทีขาลอย
แต่ตอนรอบ qualify ใช่ไหมพี่ก๊อฟครับที่คุณไม่เสียเวลาแน่นอนกับการออกตัว
เนี่ย 28 29กว่าเข้า30นี่จบแล้ว
แต่เมื่อไหร่ที่เป็นนาที
เฮ้ย
ถ้าคุณพลาดในการออกตัว คุณเสียเวลาทันที
ใช่ไปเสียจังหวะตรงนี้สองที
ว้าว
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สองทีก็เกือบ2 วิอ่ะ
คนต่อไป
หัวใจยังอยู่แล้วหัวใจมาจากไหน
โอ้ย
โอ้ออกตัวเร็วครับ เอ้าโอ้เรียบร้อยครับไปสองจังหวะตรงนี้ต้องมาแก้ตัวที่ร้านรอบนะครับและทำให้เร็วครับ มีเสียจังหวะที่วงเวียนแรกนะครับ เข้าสู่วงที่สองครับวนขวา แล้วเปิดเกียร์มา
มีคุณอ้นมีโกโปรด้วย
ระบบการบูของ 1TP ซ้ายดูจับเวลา24 26 27 28มีโอกาสครับ
เฮ้ยไวอ่ะ
ต้องดูวงนี้ครับเดี๋ยวตอนท้าย31 32 นะ33 3ครับยังมีโอกาส
แก้ตัวครับ
สามสาม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ดูจังหวะเข้าสลาลอมจังหวะนี้ครับปึ๊บ เฮ้ยเร็วอ่ะ เร็วอยู่นะครับเร็วอยู่ครับ อย่าพี่โอย ไปเสียจังหวะหนึ่งปึ๊บครับสลาลอมแล้วโอ้โหสลาลอมแต่แคบ21 22 28 24 26 27 28เข้าคอนครับต้องดูตอนออกตอนออกดูตอนสามไม่ได้ครับ329
ใจถึงว่าบิดปีกเลยนะ
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดีเด็ดสุดเหวี่ยงวิเศษฮีโร่บริ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครชอบอย่าลืมกด repost ส่งให้เพื่อนดูนะครับ เติมไฟส่งคลิปนี้ไปเติมไฟให้เพื่อน